Travel Studio Present.
เป็นการพักผ่อนที่เงียบสงบจริงๆค่ะ ผู้คนไม่พลุ่นพล่านเลยนะคะ ใครที่ต้องการมาพักแบบว่าฮีลใจ อยากมาพักคนเดียวเงียบๆไม่วุ่นวาย หุบป่าตาดก็เป็นอีกที่หนึ่งหรือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้ทุกท่านได้มาพักนะคะ ธรรมชาติข้างหลังฟิล์มเองนู่น
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Travel Studio กับรายการไปตามฟิลนะครับทริปนี้จะเป็นทริป 3 วัน 2 คืนนะครับ ผมจะเดินทางไปที่อุทัยธานีแล้วก็ไปนอนที่คลองลานกำแพงเพชรนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:04 น.นะ เดี๋ยวผมจะ ไปแวะเติมน้ำมันให้เต็มถังแล้วก็ค่อยจับทริปดูนะครับว่าทริปนี้จะใช้ระยะทางกี่กิโลแล้วก็ใช้ค่าน้ำมันเท่าไหร่นะทริปนี้ E20 เต็มถังครับ โอเคครับ เดี๋ยวเริ่มจับทริปกันเลยนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:18 น.นะครับผม เดี๋ยวผมจะ เริ่มจับทริปแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง 15 นาทีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนน 3902 นะ มุ่งหน้าไปยังบางปะอินนะครับ เดี๋ยวผมจะหาปั๊มก่อน เดี๋ยวจะแวะพักเบรกกันก่อนนะครับ พักกินข้าวก่อน
ตอนนี้เราก็พักทานข้าวเที่ยงกันก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเดินทางต่อ ขับรถได้ไม่นานเท่าไหร่ หิวก่อน <laughs> หิวข้าวก็เลยแวะกินเย็นตาโฟตามข้างทางนี่แหละ ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้ว คาดว่าเราน่าจะถึงอุทัยธานี ค่ำๆเดี๋ยวขอกินเย็นตาโฟก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะ ไปเข้าห้องน้ำทำธุระแล้วก็เดินทางกันต่อค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 12:50 น.นะ เราก็กินข้าวกันอิ่มแล้วนะ เราจะเดินทางกันต่อยาวๆ 3 ชั่วโมง ไปเดินทางกันต่อ อากาศวันนี้ก็ถือว่าดีนะ ไม่มีแดดเลย ครึ้มครึ้มทั้งวัน แต่ขออย่าให้ฝนตกก็พอ ขอให้ตกตอนถึงที่พักแล้วแค่นั้นนะรถก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ เพราะว่าเราวิ่งเลียบทางด่วนเนาะ มันจะวิ่งได้ 2 เลน แล้วก็จะมีรถบรรทุกเยอะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2:16 นาทีนะครับ เรากำลังจะเข้าเขตจังหวัดอ่างทองนะครับผมนี่ป้ายข้างหน้าเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่เขตจังหวัดอ่างทอง ตอนนี้ก็เหลือระยะทางอีก 165 กิโลนะจะถึงจุดหมายที่พักของเรานะ ก็อีกประมาณใน GPS บอกว่า 2 ชั่วโมง 10 นาที แต่ผมบวกไปอีก 1 ชั่วโมงแล้วกัน เป็น 3 ชั่วโมง เราคาดว่าน่าจะถึงที่พักประมาณ 5:30 ได้นะครับ ตอนนี้ขับมาได้ 128 กิโลแล้วนะ รวมหลงทางด้วยอะไรด้วยก็เป็น 128 กิโล 129 กิโลนะครับ น้ำมันก็ตอนนี้ก็เหลือจะครึ่งถังแล้วนะ เดี๋ยวต้องแวะปั๊มละ เดี๋ยวเราเติมน้ำมันถังแรกกันนะครับผม โอ้ E20 E20 เต็มถังครับ โอเค ไปกันต่อ เติมน้ำมันถังแรก 120 บาทนะครับ ได้ 3 ลิตรนะ น้ำมัน E20 นะครับผม ไปลุยกันต่อยาวๆ เดี๋ยวอีกสักประมาณบ่าย 3:30จะพักอีกรอบนะครับ ชั่วโมง พักชั่วโมงละรอบนะ พักทุกชั่วโมงเอาง่ายๆ โอเค เดี๋ยวไปกันต่อยาวๆครับผม บ่าย 2:31 นาทีเราถึงจังหวัด สิงห์บุรีแล้วนะครับผม เขตจังหวัดสิงห์บุรีถิ่นวีรชนคนกล้านะ เหลือระยะทางอีก 147 กิโลเมตรนะ ก็จะถึงจุดหมายแล้ว กันว่าแถวอ่างทองกับสิงห์บุรีจุดท่องเที่ยวน่าจะเป็นวัดซะส่วนใหญ่นะ เพราะว่าเห็นป้ายวัดเต็มไปหมดเลย แต่ว่างๆจะลองแวะมาทริปไหว้พระที่อ่างทองกับสิงห์บุรีสักหน่อยละ แต่ไม่รู้จะว่างวันไหนนะ น่าจะอีก 2-3 ปีได้ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2:52 นาทีนะ ขับมา 177 กิโลละ ยังไม่เจอป้ายอุทัยธานีเลย เหลือระยะทางอีกประมาณ 117 กิโลก็จะถึงจุดหมายแล้ว เดี๋ยวผมจะต้องหาที่พักรถก่อนนะ ตอนนี้ปวดตูดมาก จุดพักรถอีก 5 กิโลนะ โอเค พัก2วิ
ฮะ
พัก2วินาที
2 วิ พักทำไม2 วิ
พัก10นาที โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่าย 3:30นะ พักไป 30 นาที ตอนแรกจะพัก 10 นาที นั่งเพลินไปหน่อย โอเค เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับ อีกระยะทางอีก 110 กิโลนะ ก็จะถึงที่พักแล้ว อีกประมาณ 2 ชั่วโมง อากาศวันนี้ไม่ร้อนนะครับ ไม่มีแดดเลย ก็ถือว่าดีเลย ครึ้มทั้งวันตลอดเส้นทาง ชัยนาทแล้วเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวดันกันต่อนะ ยาวๆไปเลย 1 ชั่วโมง เอาถึงที่พักไปเลย 1 ชั่วโมงครึ่ง ตาม GPS ตอนนี้เวลา 4:09 นะ เราเข้าสู่เขตจังหวัดอุทัยธานีแล้วทุกคน อีก 70 กิโลก็จะถึงที่พักของเราแล้ว กลับไปจะนอนสักชั่วโมงหนึ่ง 2 ชั่วโมงตื่นมากินหมูกระทะ บรรยากาศดีนะ วันนี้ได้แต่หวังว่าตอนกลางคืนขอให้ฝนตกนะ ถ้าคืนนี้ฝนตกนะ พรุ่งนี้อาจจะเจอหมอกอยู่บนยอดเขาประมาณนี้นะ เหมือนที่ ในคลิปเขารีวิวกันนะ ไม่รู้จะโชคดีเหมือนคนอื่นเขาหรือเปล่า โอ้ สวยนะ ใกล้แล้วทุกคนอีก 70 โล ขับต่อยาวๆ 1 ชั่วโมง โอเค ตอนนี้เวลา 4:52 เปลี่ยนบรรยากาศเป็นคนซ้อน ใกล้ถึงแล้วอีก 26 กิโล ประมาณ 30 นาทีได้ วิวคนซ้อนก็จะเป็นแบบนี้แหละ
แชร์ได้ตอนนี้พวกเราก็ถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ที่พักของเรานะคะ ก็ชื่อว่าบ้านภูเขา168นะคะ เราจองมาจากในเพจของเขานะคะ ช่วงนี้ราคาก็สอบถาม ที่พักโดยตรงเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละช่วงน่าจะไม่เหมือนกัน มันก็จะมีโปรโมชั่นแต่ละเดือนไม่เหมือนกันด้วย นี่นะคะ หลังนี้กระต๊อบน่ารักน่ารักของเราที่เราพักคืนนี้หมายเลข1นะคะ ซึ่งจะอยู่โซนด้านหน้านี่เลยมองมาปุ๊บนี่เป็นภูเขาเลยนะคะ ราคาที่ฟิล์มมาพักในช่วงนี้ก็ไม่แพง ถือว่าโอเค มีห้องน้ำอยู่ด้านข้างนะคะ ไม่ได้อยู่ข้างใน ห้องน้ำอยู่ด้านข้างกระต๊อบถือว่าโอเคสำหรับฟิล์มนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นๆแล้วนะคะ อากาศดีมากเลย ไม่ร้อน ส่วนข้างในนะคะ ก็พอดีสำหรับ2คนนะคะ ไม่แออัด มีแอร์ให้ด้วย มีแอร์ มีพัดลมให้นะคะ ที่นอนก็นุ่มเขาจะมีหลายโซนมากนะคะ ก็ใครอยากมาพักที่นี่ก็ติดต่อสอบถามมาที่เพจเขาได้เลย เดี๋ยวเราจะไปหามุมถ่ายรูปกันก่อนนะคะ ตอนนี้ฟิล์มก็พาทุกคนขึ้นมาบนดาดฟ้า <laughs> ดาดฟ้าตรงที่พักเขาทำไว้ให้นะคะ นี่ มองเข้าไปข้างล่างก็จะเห็นที่พักเราอยู่ตรงนู้น <laughs> ไม่รู้เห็นหรือเปล่าในกล้อง นี่ มุมนี้ก็จะเห็นธรรมชาติ มันสวยมาก เป็นการพักผ่อนที่เงียบสงบจริงๆค่ะ ผู้คนไม่พลุ่นพล่านเลยนะคะ ใครที่ต้องการมาพักแบบว่าเหี่ยวใจ อยากมาพักคนเดียวเงียบๆ ไม่วุ่นวาย หุบป่าตาดก็เป็นอีกที่หนึ่ง หรือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้ทุกท่านได้มาพักนะคะ นี่ ธรรมชาติข้างหลังฟิล์มเอง นู่น เดี๋ยวเราจะไปกินหมูกระทะที่เราสั่งกับทางที่พักไว้นะคะ ก็เป็นมื้อค่ำของเราวันนี้ค่ะ ไปกันเลย สุกแล้วพร้อมกินแล้ว สุกแล้ว หอมมากเลยค่ะ หมูกระทะเตาถ่านนี่ หอมจริงๆ แปลกนะคะ เวลาเราไปกินที่ร้านมันก็เป็นหมูกระทะเตาถ่านเหมือนกัน แต่ว่าเรากินได้ไม่ค่อยเยอะ แต่พอเรามากินหมูกระทะใน ที่พักแบบนี้ มันกลับ หอมน่ากินแปลกเหมือนกัน รู้สึกว่ามันจะไม่อิ่ม <laughs> สุกแล้วสุกแล้ว ชิม
ยังไม่แกะน้ำจิ้มเลย
ลืม เดี๋ยวเราจะมาชิมน้ำจิ้ม นี่น้ำจิ้มอันที่หนึ่ง น่าจะเป็นน้ำจิ้ม หมูกระทะน้ำจิ้มสุกี้ อร่อยนะ ไม่เปรี้ยว
ใช่พอดี
น้ำจิ้มมันไม่เปรี้ยว มันมีอีกน้ำจิ้มหนึ่งน้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่ไหม
ยังได้กุ้งย่างเลยอ่ะ ต้องกินกับกุ้งย่างจริงๆน้ำจิ้มอันเนี้ยอร่อยจริงค่ะ น้ำจิ้มเขาอร่อยนะ
น้ำอะไรกระเด็น
ฝนตกเหรอ
ฝนตก <laughs> ฝนตก
ฝนตกทุกคนเราจะกินหมูกระทะเสร็จไหมนี่เรารีบกินก่อนนะเพราะว่าเราต้องหนีฝนแล้วเรามาแล้ว เดี๋ยว
<laughs>
รีบเอาผักตักขึ้นใส่ถ้วยก่อน
ไม่เนี่ย
จะได้เอาไหนลง
ทำตัวไม่ถูก
นะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็จะไปสถานที่ต่อไปนะครับเป็นหุบป่าตาดออกจากที่พักไปหุบป่าตาดก็ประมาณ5นาทีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10:15 น.นะครับก็ กินข้าวพักผ่อนถ่ายรูปกันเรียบร้อยแล้วก็เดินทางกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหุบป่าตาดไปเดิน ชมเส้นทางธรรมชาตินะ เดี๋ยวถ้าเจอสวยๆก็น่าจะจอดแวะ ถ่ายรูปนิดหน่อย สวยมาก เป็น ที่พักรอบหุบเขา โอเคครับเมื่อกี้ก็จอดแวะ ถ่ายรูปนิดหน่อยนะ อ๋อนี่ดูบรรยากาศระหว่างทางไป หุบป่าตาด แต่วันนี้รู้สึกว่าแดดจะจ้าไม่เหมือนเมื่อวานนะครึ้ม ไม่ร้อนแต่วันนี้รู้สึกร้อนๆ ถึงแล้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้หุบป่าตาดก็อยู่ตรงหน้าเราแล้วนี่ขับรถแค่5นาที เดี๋ยวเราจะต้องเดินทะลุเข้าไปในโน้น จอดรถตรงไหนได้บ้าง น่าจะตรงนี้ ที่จอดจักรยานยนต์ โอเค
ตอนนี้เราก็ถึงหุบป่าตาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อบัตรกันก่อนนะคะจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ นี่ได้ตั๋วแล้วค่ะ
นี่คนละ30 บาทนะ เป็น
ค่ารถเท่าไหร่
60 บาท ไม่มีค่ารถ
อ๋อ เราพกไฟฉายของตัวเองมาแล้วนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันมืดขนาดไหน เราก็เลยเอาของอุทยานมาด้วย
กันไว้
กันไว้ค่ะ เผื่ออันที่เราพกมามันสว่างไม่พอ เยี่ยมมากจริงๆนะทุกคน เดินมาเนี่ยได้ยินเสียงนกเสียงสัตว์ร้อง คือมันธรรมชาติมากๆเลย
เหนื่อย
ผลของการไม่ได้ออกกำลังกาย หอบตั้งแต่บันไดขั้นแรก
นี่
ว้าวถึงถ้ำแล้ว
ถึงแล้วถึง
นี่
ไม่ไกล
เห็นปากถ้ำเห็นปากถ้ำไหมทุกคนถึงแล้ว
คิดว่าจะไกล
แต่ไม่รู้ว่าทางมันยาวมากขนาดไหน ไม่ได้ดูรีวิวมาอันนี้
แม่เราเข้ามาในถ้ำมาแล้วนะ มืดอยู่นะ
มัวแต่เซลฟี่อยู่
มืดมาก
ทุกคนมันมืดมากเลย คือ เรามาสองคน
เออ
ค่อนข้างจะวังเวง
เอาเปิดไฟดูดิ
มืดมากยังหนาวของตัวเองมาใช้ด้วย
เขาให้เดินแล้วก็จะ โอ้เย็นอะ มันเป็นช่องลม แล้วก็ขี้ค้างคาว
ขี้ข้างๆกลิ่น มันเงียบมากเลยนะทุกคน
ก็น่ากลัวอยู่นะ
มันเงียบมาก คือมาสองคนแล้วแบบ แอบกลัวอยู่นะ อุ้ยนี่ไงมีแสงแล้ว
อ๋อ ไม่ไกล
อุ้ยอุ้ย มีค้างคาว
ค้างคาว
<laughs> ส่องขึ้นไปเห็นค้างคาวนะคะเมื่อกี้
โอ้ลูกค้างคาวเนี่ย บินไปแล้วโน่นโน่นโน่นโอ้นี่นอนอยู่
มานอนอยู่ค้างคาวนอนกลางวัน
ในกล้องไม่เห็นนะ เสียดาย
เสียดายกล้องไม่เห็น แต่ดีนะที่ทางอันนี้อ่ะที่ทางเดินเนี่ยมันไม่ไกลมากไอ้ทางเดินตรงมืดๆอ่ะ
มัน ระยะสั้น
เพราะว่าถ้ามืดกว่านี้
กลัว
กลัว <laughs> เจอแล้วค่ะทางออก นี่ โอ้ยสวยอ่ะขอเซลฟี่หน่อยได้ไหมด้วยความที่ เรามากันสองคน <laughs> แล้วคือเงียบมาก มันก็จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ ดู ธรรมชาติ ดูวิว มีที่นั่งพักด้วยนะ
มันอยู่ในอีกโลกหนึ่ง
อ๋อคือมันอยู่
ในกลางหุบเลย
ในกลางหุบเขาอ๋อเข้าใจแล้วทุกคนเนี่ยทุกคนจะมองเห็นข้างๆนะคะนี่มันคือภูเขานะล้อมรอบเป็นวงกลมอย่างนี้เลยนี่ อ๋อเข้าใจแล้ว
เขาก็เลยเรียกว่า
หุบป่าตาด
ฮะ
หุบป่าตาดหุบป่าตาดนะคะโอ้มีเนื้อที่แค่2ไร่เคยเป็นถ้ำมาก่อนด้วยแล้วทีนี้พอหลังคาถ้ำยุบตัวลงจึงกลายเป็นหุบเป็นบ่อกลางภูเขาอ๋อก็คือเมื่อก่อนมันเป็นถ้ำอย่างนี้ทีนี้หลังคามันหุบปุ๊บ มันก็เลยกลายเป็นหลุมตรงนี้
มันยุบลง อ๋อ
อ๋อเข้าใจแล้วมีลักษณะคล้ายป่าดึกดำบรรพ์ยุคไดโนเสาร์รุ่งเรืองด้วยวันนี้เราจะมาเป็นไกด์ค่ะทุกคน ไกด์ที่ไม่มีข้อมูลอะไรเลย <laughs> ดีนะวันนี้แดดไม่ร้อนแล้วก็ด้วยความที่มีลมเบาๆมันก็เลยทำให้เย็นสบายนะคะเดินมานี่จะได้ยินเสียงนกเสียงจิ้งหรีดตลอดเลยนะคะเพราะว่ามันเงียบมากๆ ตอนนี้เราก็เดินมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาตรงถ้ำมืดๆแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถแล้วก็ไปที่ต่อไปกันนะคะ เส้นทางไม่ไกลมากนะคะทุกคน แต่มัน เหนื่อยอะไรก็ไม่รู้เหนื่อยขึ้นมาได้ <laughs> เราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายใช่ เดี๋ยวเราจะไป ข้างนอกซื้อน้ำซื้ออะไรกินกัน แล้วก็เดินทางต่อค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง 22 นาทีนะครับ เราออกจากอุทยานหุบป่าตาดนะ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปยังน้ำตกคลองลานกำแพงเพชรนะครับผม ก็พักกินน้ำพักผ่อนกันเรียบร้อยแล้ว ระยะทางไป น้ำตกคลองลานก็ประมาณ 108 กิโลนะ หรือประมาณ ขับรถประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ตีไปเป็นสัก 2 ชั่วโมงแล้วกัน เดี๋ยวเราจะหาปั๊มแวะเติมน้ำมันถังที่ 2 กันนะครับ ตอนนี้น้ำมันเหลือ 2 ขีดละ ไปลุยกันต่อครับผม